ไม่มีเธอในวันนั้น ฉันคงไม่มีวันนี้หนึ่งแสน sub แล้วนั้นก็จริงๆ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่กด sub ให้ฉัน
งานเข้าพวกเขาแต่ว่าพวกเขาตัดสินใจที่จะเดินสามเดินสามแล้วมอริซิก้ายิงอยู่แล้วบานาน่าวันไปน็อกใส่ฟุกมา และตรงนี้ยิงหลังฟรีตรงนี้ยิงหลังฟรีแล้วบานาน่าวันมีดึงถอยมานิดนึงมี
เฮ้ย อุ๊ย
drop flash ไปเล็กน้อยครับสำหรับบานาน่าวัน
น็อก ไม่ขาวฮะ โอ้โห แทคูล่า
แล้วตัวเองเหมือนจะขาวเองด้วยนะฮะแล้วมอริซิก้าครับไปโดน ดี เอ็ม จี ยิงน็อกมาแล้วบานาน่าวันได้แต้มจากฟุกมาแล้วดูบานาน่าวันนอนมาจังหวะนี้แล้วก็ซ้ำแต่คูล่าออกจากเกมไปเลยครับ
เฮ้ย ติกแล้วนะฮะ แล้วดูว่าสปาร์เกอร์ โอ้โห สเปรย์ชุดนี้ไป แล้วเปลี่ยนมาเป็น เอส แอล อาร์ เคาะไปฮะ สองเมตร headshot ไปก๊อกแก๊กน็อกลงรถไปเลยครับ ตรงนี้ครับ
ยังไง
ดูครับ
ยังไงถ้าจะอยากเล่นต่อแล้วลิเจนซี่มีเบรกมานิดนึงดูฮะการเว้นจังหวะในการพีไฟเข้ามา เจ เค อาร์ โอ้โหแต่ว่าดียังซ้ำมาได้มาแล้วโดจูแล้วปะทะกันรั้วต่อรั้วแบบนี้แล้วพี่ปาระเบิดกันมานิดนึงเจมต้องถอย
เฮ้ย อืม เฮ้ย
step ออกไปก่อน อ่าแล้วฮะนัทธานินครับยังไงฮะนัทธานินแต่ว่าแฮปปี้เควินตรงนี้มียิงพีไฟเข้ามาอ้าวแล้วดูเหมือนเจมส์แต่ยังไม่รู้หรือเปล่ายังวิ่งเงงเงกอยู่เลยนะฮะเมื่อกี้บอสก็พยายามที่จะพีเข้ามาเหมือนกันแต่ว่าซ้ายมือก็ต้องระวังให้ดีตรงนั้นเขาเดินมาสองคนแล้วนะธานินกับยักษ์คิวพีเข้ามาจังหวะนี้ไปน็อกใส่บิ๊กบอสมาและเดินหาตำแหน่งต่อนะฮะสำหรับนัทธานินยังรออยู่แต่ว่าซ้ำก่อนยังอยู่อีกคนหนึ่งแล้วขึ้นมาซ้ายมือจังหวะนี้นัทธานิน
นี่ฮะ เรียบ
double kill เก็บออเรนจ์ใจแอนจบอันดับเจ็ดไปเลยครับ
โอ้
ไม่กล้าที่จะขึ้นสูงเหมือนกันนะสำหรับแฮปปี้เควินครับตอนนี้และเปิดยิงมาแฮปปี้เควินชุดเดียวจัดใส่ร็อกกี้จิมและพีไฟทิ้งรอไว้เลยครับกระสุนร้อยกว่านัดมา
คือถ้าไฟนี้กอริแคทปิดได้นี่คือส่งเขามีสิทธิ์จะได้แชมป์มากขึ้นอีกนะ แล้วดูขึ้นมาสเปดน็อกไปก่อนแล้วมาทีน็อกอีกรอบแล้วครับ การครับทำให้พวกเขาไม่รีบเดินแล้วระเบิดลูกนี้น็อกจากซิกแซกไปเลยครับ
โอ้แล้วโดนระเบิดลูกนี้เข้าไปจะเดินดึงดันเข้าใส่เลยหรือเปล่าสำหรับโกลเด้นแคทแล้วมีระเบิดไฟปาระเบิดเข้ามาอีกลูกหนึ่งซิกแซกยังไปน็อกลีออนได้และเหลือจนแค่คนเดียว
เฮ้ย
และจนพีคออกขวามาจังหวะนี้และรอเลยเรียบร้อยครับเป็นซิกแซกเก็บสามคนเดียวหมดเลยครับเมื่อกี้ครับ
โอ้งานครับดูครับสปาจานิสเก็บมาแล้วคูณสามน็อกไปอีกเหมือนกัน โอ้โห อีลอสเซอร์ที่สายฉกเลยครับโฟแท็กโดนเกี่ยวไปเรียบร้อยให้แม็กซ์นะหามา headshot เก็บอีลอสเซอร์ออกจากเกมไปออเรนวูฟจบอันดับที่สี่เออ
เลยนะครับตอนนี้รอแล้วตัดสินใจที่จะวิ่งออกมาแล้วนัดแรกก็เข้าหัวไปแล้วแล้วนอน
อุ้ย นอน
แบบนี้เสร็จซิกแซกแน่นอนครับโอ้โห
อุ้ยรอดแค่นี้คลองจุดกลางวงไว้อยู่แล้วสเปรย์ดอกนี้มอคค่า headshot น็อกตีน้อยไปเอาแล้วครับแบบนี้ยังไง
เอาละจะเปิดจะเปิดแชมป์เกมแรกหรือเปล่าทีม Open Qualify นะฮะตอนนี้สัปปราจานิตและซ้ำก่อนเลยครับสำหรับตีน้อยแม็กโซนัทครับค่อยๆเรียบเปลี่ยนพื้นที่มาเรื่อยๆแล้วเขายังนอนปั๊มยาอยู่แฮปปี้เควินแต่ว่าออมออกขวามาแล้วเห็นเต็มตัวเลยครับช็อตนี้สำหรับแม็กโซนัทประสบการณ์แล้วก็เห็นอีกตัวหนึ่งด้านหลังมาแล้วก็กดเข้ามายังไม่ตายครับสำหรับมอค่าแต่ก็ไม่ไหวแล้วครับเป็นแมวทองโกลเด้นแคทนั่นเองที่เปิดเกมแรก
โอ้โห เหมือนแกกำหมัดบอกเอาแม่งเลยกันอย่างนั้นอ่ะ
เอ้ยยิงอะไรอ่ะยิงอะไรนักหนาล่ะน็อกดิ
นี่ไง จอดอย่างนี้นะฮะแล้วดาคารี่มาอีกคนหนึ่ง
อ้าว อ้าวถวายใส่ซิบิลัสซิบิลัสหลังต้นไม้และเรียบร้อยครับชิคกี้นโรไปน็อกซิบิลัสได้และเก็บซิบิลัสจากเกมจากดาเคลลี่ไปครับช่วยเพื่อนทันครับโอ้โห
รีโหลด เอาละครับท่านผู้ชมครับ บี ทู เอช เข้ามานี่มีบานาน่าวันเป็นด่านแรกอยู่ตรงนี้แล้วบิลลีสซ้อนมาเป็นด่านสองบานาน่าวันตัดสินใจยังไงครับโดดลงมาซะเลยและยิงไหมโอ้โหเฉียดเฉียดเฉียวหน้าไปนิดหนึ่ง
แล้วแล้วเขาขับรถจะเบียดกันตัวตัวตัวแล้วบีลีฟครับไปน้องเจเจหลุดตัวหน้าไปโดนตัวนี่เคาะมาเอสเคเคาะมาแล้วลงมาจังหวะนี้มันได้วันไปน็อกตกรถครับเอสโปรเจ็ดสิบเก้าน็อกไปแล้วบีลีฟเก็บเจเจออกจากเกมไปแล้วรถไหลมาเกือบไปครับบีลีฟเกือบคอนเทนต์ดูสิทีมฮะเข้ายังไงแล้วฮะทีนี้นี่ฮะแล้วบานาน่าวันโดนยิงแจมาจาก
โอ้โห
บีทูเอส
นี่ไง
แคลไอแอม บี เอ็ม แซด จากด้านบนมิวแตนไปน็อกบานาน่าวันไปแล้วบานาน่าวันโล่งๆคานหมุนตัวสามร้อยหกสิบองศาก็โดนเกมจากเกมไป
โอ้โห คือศูนย์คิวฮะก็คือรอไฟอย่างเดียวอีลอสเตอร์เข้ามาอีกแล้วครับโจทย์เก่าจาก เอ็ม ไอ ที เอส และเรียบร้อยเลยครับแม่ฮอนโบย่าไปเก็บอีลอสเตอร์ได้แล้ว
แล้วตรงนี้ครับซิกเนเจอร์ที่เมื่อสักครู่เนี่ยโดนน็อกไปก็ดึงกลับมาได้เหมือนกันครับสปาร์เกอร์เฟิร์สเอดอยู่ด้านบนเช่นเดียวกับไบเนระเบิด เรียบ
อืมน็อกไบเนตไปครับจากก๊อกแก๊กครับทัชชันสวยอยู่เหมือนกันยังยังอยู่ต่อได้อีกแล้วดูมอร์เลนซิก้าขึ้นมาแล้วทำไมเขาเปลี่ยนมุมมาดูซ้ายซะงั้นแล้วยิงซ้ายน็อกไปก่อน
แล้วรู้ตำแหน่ง
แล้วแบบนี้
รู้ตำแหน่งตัวนี้ดาเคลลี่ตั้งเป้าแบริลเลดดอทขึ้นมามุมเดิมบอกให้มันตัวเล็กและยิงฟรีขึ้นดาดฟ้ามาก่อนดาเคลลี่ลงมาครับเอาครับราวดอฟลงมาฮะดาเคลลี่ดาเคลลี่ลงมาแล้วได้ยินเสียงได้ยินเสียงเขาลูดมาเขาลูดมาดาเคลลี่ไปโอ้ไปห่วงตัวซ้ำแล้วสุดท้ายโดนซ้ำมาจากเกมจากโมเลนเซกาลูซิดินจบสิบสี่แล้ว
เฮ้ย โอ้ โห จังกี้ บี อาร์ แซด แล้วดูตัดภาพมาอีกครั้งหนึ่งเปิดพมูดมุมสูงแล้วลอสซาโตไปเปิดน็อกใส่บิ๊กบอลแล้วเขาเข้ามาด้านหลังแล้วโตสวนไปโอ้โหอารอนดับเบิลน็อกไปครับ
โอ้ เฮ้ย และอโลนเอ้ยอโลนบอกเฮ้ยนั่นไม่ใช่คนน็อกแต่เป็นงูแต่สุดท้ายโดนสวนจากล็อกกี้จีไปน็อกอโลนได้ครับแล้วอโลนได้แต้มจากรถซันโต๊ดไปครับแล้วดูฮะดักแมนไปเก็บอโลนจากเกมไปได้คุล่าไปน็อกลีออนได้ยิงฟรีของดักแมนเคาะไปจังหวะนี้แล้วเห็นดักแมนเน้นเน้นเอสวาก็คุณแปดเน้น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 อึ้งนั่นมันเน้นของ
โอ้โห
เอจีอ๋อโทษที
เน้นยังไม่มา <laughs> แล้วดูดักแมนครับได้คิวจากโจนไปแล้วท่านผู้ชมครับ ตรงนี้แล้วเรียบร้อยไหมฮะล็อกกี้จิมไปน้องใส่เพชรเด็ดได้แล้วเนสเอไปเก็บคิวตรงนี้มาโอ้โห
ในการยิงฟรีจังหวะที่มันโล่งๆครับแล้วดูครับดักแมนกระโดดเช็คแล้วเหมือนเห็นเหมือนเห็นแล้วยิงกดแฟร์ลิวไปจังหวะนี้เรียบร้อยดักแมน headshot จะคิวออกจากเกมสับบาจานิจบอันดับสี่ปาลอดไปก่อนปาลอดเข้าไปหลัง airdrop ที่มันสมองแล้วขับรถผ่านมาจูริโอลอดไปจูริโอกับเอ็กซ์ครูเซียคู่หูเดินเข้ามาแล้วจังหวะนี้เอเคเอเคคูณสองลากมาเอ็กซ์ครูเซียเอ็กซ์ครูเซียเอ็กซ์ครูเซียบอกน็อกไปหนึ่งครับน็อกเนตเอไปแล้วต้องนอนหลบก่อน
อาโฮลิกก็ตามมา
คือต้องบอกอาเรนี่กล้าเล่นนะ
นั่นน่ะดิครับ
คือกล้าตัดสินอ่ะแล้วพีคออกมาวเลสไปน็อกดักแมนแล้วดักแมนเสียไปแล้วครับโอ้โหโอเวอเรส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไง
headshot ไปดักแมนไม่ทันคิดครับ
นี่แหละครับ
ว่าจะมีใครมาตรงนี้แล้วเขาเดินมาไงซึ่งเหมือนไอ้ครูเซียจะคุมหลังให้อยู่
เฮซูเซปีนะ
ฮับฮับฮับใครอยู่ตรงนี้แล้วเรียบร้อยครูเซียโดนน็อกปูซาเต้ไปเก็บไอ้ครูเซียออกจากเกมครับท่านผู้ชมเดินมากดไฮกาวเขาถอยไปชุบเพื่อนฮอนโบย่าเลยตัดสินใจหยุดไปก่อนแล้วจิโร่สามหลังตายไปแล้วโดนสามมาจากฮอลลิกโออาโฮลิกไป
โอ้ โห
trade น็อกครับ
โอ้โหแล้ว เอ็ม ไอ ที เอส ดูเหมือนจะเสียเปรียบแล้วตอนนี้ สาม เค ได้เปรียบอยู่ สาม คนครับจูริโอน้องอยู่ไกลๆตอนนี้
แล้วเขาชุบกลับมาได้ฮอมย่าโดนลุมน็อกหนึ่งฮอมย่าน็อกหนึ่งแต่ไม่ไหวครับสุดท้ายครับฮอมย่าโดนเก็บไป สาม เค แมทลิกครับ triple K
เกลแต่ว่ามันจะไปจบตรงหมู่บ้านด้านซ้ายมือที่มันเยื้องๆออกไปในช็อตเมื่อวาน
ครับ
แต่ว่าพอมาเป็นวันนี้ครับผมนะฮะมันบีบเข้ามาหาทางฝั่งของ Military Base ครับ
วันนี้ข้อข้อแตกต่างเลยครับหลายโอ้โอ้โหแตกต่างไม่แตกต่างแต่ว่าวูซี่เนี่ยเอาคิวแรกนี่ฮะแหม่
นี่ไง ก็ต้องเอาตัวรอดกันต่อแต่ว่า Easy Bro Easy Bro peek มาจังหวะนี้โอ้โหยิ่งกว่าเจอแจ็คพอตครับผมโดนซ้ำออกไปแล้วหนึ่งคน
และด้านในฮะดูฮะดึงได้อีกสักตัวไหมครับเบอร์ทูเฮลแล้วเข้ามาเมื่อกี้มีปาดมาเจอก่อนแต่ว่าด้านขวาครับกระทีมเข้ามาคิมมี่ครับแม่ประกบซ้ายประกบขวาช่วยครับฟอร์แฟมิลี่ทางที่มาไม่ได้ครับผมทางฝั่งโกลเด้นแคทแล้วนี่ยังไม่ได้ขาดคำตัดภาพมาแล้วเมื่อกี้ใครจอดมีคนจอดแล้วก็กดชุดเดียวเลยครับตะกี้ตรงนี้ไม่ใช่ เจ เค อาร์ นะครับแม่เราจับภาพเป็น เจ เค อาร์ แต่ตะกี้เป็นคนยิงแล้วบอสเซนครับโดนตัดตกรถมาช้าไปแล้วก็ดีจี
โอ้แต่ว่าขอให้ได้ยิงมาแต่ว่าเผอิญล้อหลังมาที่เดียวกับบอสเซนเลยและรถที่เดียวกันด้วยลงก่อนดีกว่านี่ ดี เอ็ม จี เอาตัวรอดอยู่อุ้ยแล้วเกือบไปครับสำหรับ
อุ้ย
ดี เอ็มจี
เหมือนไม่ไปกระแทกตรงโขดหินหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่ได้รับลงน้ำเต็มๆนะด้วยได้ไหมแหม่หลายทีมเหลือเกินแล้วฟุกยิงสายแล้วบาวลีแคทแล้วสุดท้ายครับแหม่วิ่งลงจะฉีกซ้ายออกมาแต่แล้วระเบิดตามหลังมาแล้วแนท
ขับเรียบวงฟ้ามาเลยโกดแฟมิลี่โอ้โห แล้วฉีกออกขวากันมาแบบนี้ทั้งคู่มา เจ เค อาร์ ไปโดนซ้ำออกนอกเกมไปเซนทรัลเกมมิ่งไปโดนจอนซ้ำออกจากเกมไปด้วยครับ และซิกเรตมาจังหวะนี้กับไบเน็ตน็อกคิมมี่เลนเลซิเซียไปจูริโอไปโดนลีออนคิวน็อกมา
โอ้ แล้วดูฮะสามสองเลยครับไปเน็ตโกลเด้นแคทยังไม่มีครับแล้วโตโยไซเกอร์ฮะน็อกใส่เพชรอ่าเพชรเดชก็ขออภัยครับยิงใส่เอจี้ไปแล้วไม้เด็ดตรงนี้ไปคิวดักแมนมา
ไซเกอร์แล้วบีลีฟครับมาเห็นซิกเรตมากลางลานโล่งมาแล้วยืนวัดคมกันอยู่แต่ว่าสุดท้ายซิกเรตสุดๆแล้วเหมือนกันครับเป็นบีลีฟที่เก็บซิกเรตไปเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในวงเป็นขอบวงล้อก่อนแล้วหมูเต้ตรงนี้มีแวะมีแวะมามอริเซกาโดนมาเต็มๆมาแล้วดูหมูเต้ครับแม่ทิ้งนัดสุดท้ายเข้าไปเข้าหัวมอริเซกาครับและพยายามจะโถมเข้าใส่มาแล้วหมูเต้เปิดไปแล้วครับแบบนี้มอริกโดนน็อกไประเบิดจากสไตล์จีอีกลูกหนึ่งยัดเข้าไปครับ
อุ้ย โอ้ลูกนี้มีเรื่องลูกนี้มีเรื่องแล้วสอดลงหลังไปแล้วซ้ำตัวน็อกก่อนแล้วดูเหมือนเกือบจะน็อกเหมือนกันและจังหวะงานตรงนี้ของฟุกก็เหมือนจะไม่ทันครับผมบอดบาร์แกเปิดฉีกมาไซจีเข้าด้านหลังครับโดนรีเจนซี่มา เอฟ ดับเบิลยู โฟร์ แท็กยิงเกตวีลอเตอร์ออลิวูดโจดับหกไปแล้วแนทยังโดนบุสเตสน็อกต่อเนื่องมาไคเซอร์ทูน่าจะเดินยัดเข้ามาแล้วไฟไปลูกไดคูล่าพร้อมกับเก็บอีกสองชิ้นที่เหลือบอดบาร์กับบูสเตส ดูว่าไซจี
โอ้โหค่อยๆแยบมาเรื่อยๆและลุกขึ้นมาจังหวะนี้และดูการวาดเป้าเข้ามาของสไตล์จีและสไตล์จีไม่ทันครับเป็นมอริเซก้าพยายามจะมา trade มาแต่ว่าสุดท้าย เอฟ ดับเบิลยู สองคนไม่ไหวครับมีบอทบาร์เข้ามาช่วย trade ไปนอนรอจังหวะก่อนครับแบบนี้
โอ้แอบเสียดายหนึ่งชุดเมื่อสักครู่นี้แล้วสไตล์จีเอาโบแท็กลงไปก่อนแล้วซิกแซกสวนมาด้วยกอซ่าแล้วเป็นดูฮะซิกแซกกอซ่าแบบว่าของมันดีฮะน้องๆนะฮะซิกแซกบอกแล้วได้ไปสองตัวเดียวบูสเตสเกี่ยวหลังด้านเป็นแบ็กโซดัสแล้วซิกแซกคนเดียวกอซ่าจัดไปสามและจะเป็น one on one กับเนสเอขอไคเซอร์ทูน่าครับซิกแซก smoke จางด้านปลายขวาครับโอ้เขาไม่ได้ scope รอรับเขารับทางด้านซ้ายอยู่ครับซิกแซก
กลายเป็นว่ากระโดดเข้าไปและดูฮะสำหรับนี่มี replay ขึ้นมา มีคนมาหาครับผม
โอ้โห ไม่รู้ว่าอีท่าไหนฮะตอนนี้แต่ว่าดิวฮะกอแก๊กคนเดียวจัดไปสองน็อกเลยครับเหมือนจะไม่ได้ทันระมัดระวังหรือเปล่ารอบตัวของ เอ ดี เอช ครับในการมาของกอสอากอสแฟมิลี่ครับด้านบนดูฮะรอนซับ รอนซับ แล้วดูครับจังหวะนี้คือยัดมาแบบว่ายัดแบบใส่เต็มร้อยเลยครับผม
เกอร์ครับกดน็อกไปหนึ่งเลยครับสำหรับแดคูล่าแล้วพุ่งเข้ามาจังหวะนี้สำหรับ สาม เค เข้ามาแล้วดูการสะบัดของบอทบาสมาครับผมนะฮะออสแมนตัสแล้วก็อาโฮลิก
ที่น็อกอยู่ในห้องน้ำไม่มีใครกล้าจะมาช่วยแล้วดูตะโขบขึ้นมาเรสต่อตัวนี้ของเจมส์ครับครับแก้ตัวแล้วปิดส่งคนสุดท้ายของโค้ชแฟมิลี่จบสิบสี่ไปแล้วสกีไปน็อกเจอร์เกมมิ่งมาสกีได้คิว
ยังมีแค่แฟดอยู่แล้วแฟดไปจังหวะนี้ยังไงครับสำหรับ เอ็ม บี เอ็ม แซด มีแฟดพุ่งมาแล้วโดนระเบิดเข้าไปแล้วพีซ้ายมาจังหวะนี้ยิงน็อกไปหนึ่งแล้วพีไปหนึ่งจังหวะมาแล้วเก็บหมดเลยครับสำหรับ
โอ้ยเฮ้ย
บี ทู เอช ครับเบอร์ทูเฮล
โอ้โหเพราะว่าวงเนี่ยมันอยู่ตรงหัวโค้งขอบพอดีก็คุณน่าน่าจะต้องเดินมาเจอแล้วซิกเลตครับยืนโล่งๆแบบนี้สกีดโอ้โหคอนโทรลเป้าเล่นดอดระยะไกลด้วยแบริลครับผมเข้าหัวซิกเลตดื้อๆเลย
เฮ้ย บอกเลยว่าเอ็นรุ่นนี้เนี่ยยาวไปกิโลเลยนะฮะ
แม่ปืนมันปืนมันแบบมันเรียกร้องโอ้โหแล้วมุมเดิมขึ้นมาทับศพซิกเลตเลยนะตรงนี้
นี่ไง เนินซ้ายมือนะครับไบรท์เน็ตแล้วก็เนินขวาบนด้วยแล้วมีเสียงปืนมาแบบนี้โฟกัสของไบรท์เน็ตจะขึ้นไปที่ขวามือแล้วก็จะมีคนมาแจมมาแต่ว่ามอค่าครับก็ไปโดนน็อกมาแล้วไบรท์เน็ตสะบัดมาทางซ้ายมือแต่ว่าก็โดน trade มาโดยทางฝั่งของลูซิดดรีมอีกหนึ่งทีครับ
โอ้โหไคเซดูน่าเนี่ยรออย่างเดียวนะครับแต่ว่ามีจอนใกล้ๆแล้วจอนมาโดนลุมแล้วดูไทจีจะกดแบบชุดเดียวครับเน้นๆเหมือนกันและแม็กโซนัสครับจะโอบข้างขวามาแล้วมีจิเก้อโลนเห็นอีกด้านซ้ายครับโอ้ตรงนี้โดนยิงฟรีโดนยิงฟรีแล้วลูดตัวบนไปก่อนกันชิเกอโลนจะซ้ำอีกนัดเดียวต้องได้ครับตรงนี้เป็นห้าคิวมาครับคนเดียวชิเกอโลนแล้วเป็นสิบสามคิวหรือเปล่าครับลูซิตีมสักครู่นี้และดู
โอ้ย
ดี เอ็ม จี โดนด็อกมาเป็นสกีเอ็ม เค สิบสี่จะทำงานต่อเนื่องมาไหวไหมครับตอนนี้โดนกดโดนบีบมาแล้วมีไฟยัดหน้าปากประตูไปทูเคซี่แต่เหมือนจะไม่ถึงก็ตรงนี้ยังรอดอยู่สีแซงบอกไม่เป็นไรผมมีลูกสองแล้วปามาชิงสุดท้ายมันไปจ่อรอด้านในก็ตูเคซี่ยังไงก็ต้องฝืนหลบออกมาแล้วก็เป็นไฟแล้วก็สุดท้ายโบแท็กยิงมาจากด้านบนคำไม่รีรอครับดูฮะทะลุสโมกออกมาจะเปิดตัวขวาก่อนแล้วแม็กซ์ดัสเพื่อจะสับปืนกลับมาตรงนี้ก็ช้าเกินไปแล้วก็พอเซฟมาจ่อด้านหน้าใกล้แล้วซ้ำตัวแรกไปก่อนแม็กซ์ดัสตายลองกิจิมเปิดน็อกใส่ตัวที่สองเป็นโปรแท็กแล้วเหลือคนเดียวแบบนี้น่าจะรวดเร็วปิดเกมเลยของเปอร์บูอิสปอร์ตเก็บโค้ดได้แคทหมดทีมสิบสี่คิวครับเคลียร์พื้นที่ในคาร์เตอร์ฟิลด์นี้นั่นเองครับ โอ้โหแล้วดูฮะชุดเดียวครับรอด ข้างกล่องมาแล้วระเบิดฉีกขวาแบบนี้ไม่ถึงซีมิลอสแต่ว่าไบทีครับไม่รอช้าที่จะวิ่งเข้ามาชาร์จแล้วก็ปิดคิวไปให้กับทีมครับเลออน
แหมห้าสิบบาทนะครับกับโค้ดนี้นะใครที่จำได้ก็เอาไปเติมกันได้เลยนะครับแล้วก็ซื้อสินค้าจากทาง Lazada กันได้เลยครับ
ถูกต้องครับผมแล้วเมื่อกี้โดนเหน็บแนมไปหนึ่งเม็ดนะฮะเพื่อนๆครับผม เจ เค อาร์ โอ้โห
โอ้โห
เม็ดแรกไม่เป็นไรเม็ดสองหัวดุ้งครับผมโอ้ย
เอ้ย
เมื่อกี้เบิ้ลเลย <laughs> ยิงแบบรืดอย่างนี้เลยอ่ะ รับโอ้โหต่อเนื่องครับมีทีมมาไม่พักกับถนนเส้นสายนี้แล้วเป็นออลลีวูดอีลอเตอร์ขออีกเม็ดเดียวเม็ดเดียวแล้วดูครับโอ้โหรถตอนนั้นพลิกคว่ำไปมอเตอร์ไซค์อีลอเตอร์ล่วงลงมาครับจากการน็อกของ เอฟ ดับเบิลยู จากด้านบน high ground นั่นเองครับ
แล้วตรงนี้ เอ จี ยังคงสมทบกันเข้ามาครับแล้ว Ghost Family กำลังรออยู่รอเป้าเอาช็อตนี้คิมมี่ยังคม
อุ้ย
headshot น็อก ดี เอ็ม จี ไปก่อนเลย
ด้านบนนะครับโอ้โหแล้วกดมาประตูขาดแตกหักหมดทูเกซี่แล้วเขาเดินยัดเลยโอ้โหใจถึงพึ่งได้แล้วเกินคิมมี่แล้วบีลีมาจากไหนไม่รู้มาแจมใส่เฉยเลยแล้ว
เอ้า
เอ จี ตรงนี้งงๆครับใครยิงโอ้ไม่ใช่ตัวเองน็อกแล้วเขาก็แย่งคิวไปด้วยแล้วซับตัวด้านหลังไปรอซับตัวที่ เจ เค อาร์ ได้คิวแล้วก็แก๊กยิงใส่ เจ เค อาร์ ลูดลูดมาแล้วคนเดียวแล้วคนเดียวแล้วแล้วลูดสองมาโอ้โหตัวหลังตามไปด้วยกัน
เฮ้ย
ดี เอ็ม จี เดินเข้ามาแบบงงๆก็ก๊อกแก๊กคนเดียวตัวต่อตัวกับเจเนอเรลเกมมิ่ง
และเรียบร้อยฮะ General Gaming เข้ามาป่ายเก็บก็แก๊กออกไปครับจบ สิบหก เหมือนกันนะ Ghost Family ครับ
เกือบแล้วดูว่าซิงแลนด์ออกมาเจอนี่ครับเป็นทีมเก่าแล้วฮอนโบย่าขับรถทีมมาชนจูริโอเฉยตรงนี้วิกฤตตกครับโอ้โหดักแมนแล้วเป็นจักกี้มาช่วยยิงด้านหลังมา
เอ้า
steal kill แย่งดักแมนจูริโอครับโดน kill จากสปาร์เกอร์ด้านในครับฮอนโบย่าแล้วจะฉีกซ้ายก่อนจะเปิดประตูหลอกมาด้านในบิ๊กบอสยิงใส่ตัดหลังมาไปเจ็บเจ็บหนักและจะทะลุบ้านมาไม่มีใครเห็นคุณเสียปิดประตูด้านหน้าได้ยินเสียงแล้วไบเดนวิ่งล้อหลอกอยู่ตรงนี้บ้านยาวๆ และในเทลนี่ไม่ได้คิวบาร์แต่ว่าฮอนโบย่าแก้ตัวคืนให้แล้วไปเดชด้านในยังมีซิงเลตวิ่งอ้อมบ้านอยู่ด้านขวาถือกอซ่าเอาไว้แล้วบิ๊กบอสไปยิงซิงเลตด้านหลังมาช่วยให้แต่ว่าสปาร์เกอร์ก็ตัดเอ็กซ์เซียโลกลงไปเหมือนกันครับผม
โอ้
โอ้ได้แค่ยังอยู่นะในวงด้วยแล้วอโลนก็เปิดฉากยิงใส่โอ้โหไล่ฮอนโบย่าอยู่แล้วขึ้น high ground พยายามจะเอาตัวเองให้ไปอยู่รอดพ้นไปจากกระสุนแล้วลงมาเกิดจะหลบหลังไม่ทันแล้วรถระเบิดตีลังกากลับมาสุดท้ายไม่มีกำบังของพย่าก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวจังหวะนี้อโลนครับโอ้ยเอาจนได้แหมก็พูดกันยากนะคือมันไกลอยู่พอควรแล้วเขายิงมาต่อเนื่องเหลือเกินครับ damage สักครู่นี้ฮะ
ใช่ครับตอนนี้แล้วดูมอร์เรซิเรียบร้อยเลยครับโอ้โหมอร์เรซิก้าครับโดนแนสคอไปครับโอ้โหไปชนเพื่อนเหมือนกันครับแม่ชนาทิพย์ครับจังหวะ ลงรถไวหรือเปล่าหรือยังไงภาพมาไวๆตรงนี้เรียบร้อยมิลานอสครับกับชนาทิพย์โดนเก็บออกจากเกมมาจากเพชรเดลบิ
ตัดสินใจยิงและด้านหน้ารอช้อนอยู่ใกล้ๆเดสเอพอเห็นว่าเขาวิ่งไปช่วยเพื่อนแล้วไฟอะไรมันจะเป๊ะปะโอ้โหพอดีขนาดนี้ดูยิงต่อด้วยครับเดสเอฮะว่าหาแต้มยังไม่ได้นี่จังหวะชาร์จไหลเข้ามาเพิ่มมูลก็ตัดสินใจแล้ว
เฮ้ย แล้วนี่ฮะโอ้โห คือบอสเซนนี่ลงรถไวไปหรือเปล่าหรือไปชนอ๋อไปชนลอสซันโตสนะครับ
ใช่ใช่ครับคือต้องยอมรับว่าเริ่มต้นการชาร์จเนี่ยเข้ามาตัดสินใจเนี่ยไฟ ไฟโดนแล้วระเบิดกันเลยยันแฮปปี้ตรงนี้โดนน็อกมาจากตะกี้ เอ็ม เค ซี สี่ อีกแล้วสองรอบติดเลยอัลโลยิงใส่แฮปปี้ไปแล้วเป็น สาม เค ครับโดนโปรแท็กกับเวสนาประสานงานเข้ามาสองคนเก็บรวบหมดเลยกันแล้วได้คิวเพิ่มมาอีกสองคิว
โอ้เอาละครับน่าจะหนีไปหลักสิบอยู่แล้วฮะตอนนี้ครับแล้วดูโปรแท็กเคาะใส่ต่อเนื่องไปฮะทูเคซี่ไม่รอดครับโดนเก็บออกจากเกมไปตอนนี้เหลือ top สามแล้วครับ
เต็มกำลังแล้วเต็มเหนียวแล้วครับไม่รู้จะยังไงเขาก็ไม่โผล่ต่างคนต่างไม่แหลมแล้วดูมีจังหวะเดียวแต่ยังไม่ได้ครับผมเพชรเด็ด
โอ้โหหน่วงหน่วงครับแต่ว่านี่ฮะการเซซูน่าวงฟ้ามันดันหลังมาแล้วครับ
แล้วลุ้นเหลือเกินเพชรเด็ดบอกตัวแรกเปิดขึ้นมาแล้วเขาได้สองน็อกคนเดียวแล้วเพชรเด็ดคนเดียวเลยครับผมโอ้โหจัดให้ฮะสำหรับเพชรเด็ดเก้าคิวของโตไซเกอร์ปิดเกมในวันนี้ไปครับ